สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาให้ดูความคืบหน้าของน้อยหน่าที่ตัดแต่งและก็ลิดใบออกเพื่อเปิดตาดอกนะคะ ปรากฏว่ารุ่นนี้ติดแค่สองลูกเองค่ะ เพราะว่าต้นเขายังเล็ก แต่เราอยากอยากลอง อยากรู้ว่าเออถ้าเขา ถ้าเรามาเร่งเพื่อเปิดตาดอกเขาจะได้ผลหรือเปล่า ปรากฏว่าเนี่ยค่ะ ได้ได้มาสองลูกลูกเล็กๆ แต่ก็ภูมิใจอะว่าวิธีการนี้มันมันได้ผล รุ่นต่อไปลูกคงคงใหญ่กว่านี้เนาะอ๋อนั้นอีกลูกหนึ่ง นี่รุ่นที่สองนี่ลูกลูกที่สองรุ่นที่สองอันนี้ยังไม่ได้เห็นใบมันบังอยู่ ก็ถือว่าโอเคนะคะ พื้นที่เรานิดเดียวแล้วก็ของมันก็เยอะ ต้นอะไรถ้าต้นอะไรเต็มไปหมด นี่ข้างล่างอันนี้อีกลูกนึงนี่อีกลูกนึงดูด้านล่างนะคะ ทั้งขิงข่า ใบชะพลูเยอะแยะ แต่แปะทุ่ง ทั้งพริก มะละกอ ผักชายาหรือผักผงชูรส ชะอม พื้นที่แล้วหน่อยเดียวเอง แต่เราก็พยายามทำให้ได้ผลทุกอย่างอ่ะ นิดๆหน่อยๆก็ช่างมัน อย่างน้อยเราก็มีกินเนาะ อยากกินอะไรตอนไหนก็สามารถเก็บกินได้ อย่าไปซีเรียสว่าเออเราไม่มีพื้นที่นะ จริงๆน้อยหน่าใส่เข่งก็ได้นะ เขาไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย แค่คอยเติมธาตุอาหารให้เขา คอยดูแลเขาแค่นั้นเอง มีพรต่อท่อมาจากเครื่องซักผ้า น้ำมันก็จะลงตลอด ไม่ลดก็ไม่เป็นไร นี่เห็นไหม ดอกที่กำลังออกใหม่ ก็ถือว่า ใช้ได้ มันคือความความภูมิใจของเราอะค่ะ ถึงแม้เราจะมี พื้นที่ไม่มากไม่มายแค่ น่าจะสองสามตารางวามั้ง พื้นที่ว่างหลังบ้านฝั่งโน้นก็จะเป็น ราชภัฏ ราชภัฏนครสวรรค์ เดี๋ยวให้ดูผักอย่างอื่นเลย มีน้อยหน่าต้นหนึ่งที่ถ่ายให้ดูวันก่อน มีมะเขือโดนหอยทากมันกัดเพิ่งจะเห็น ขมิ้นก็เยอะ ขมิ้นมะเขือพริก ตะไคร้มะม่วง มะละกอฝรั่ง มะยม กระเจี๊ยบก็มีดอกอัญชันสีขาวสีม่วง เยอะแยะ อันนี้จะเป็น เขาเรียก ดอกสองชั้นเนาะ แล้วมันจะมีชั้นเดียวด้วย แล้วก็มีสีขาวด้วย จะกินอะไรเราก็มีให้กิน ไม่ต้องไปวิ่งหาเขา ใบเตยหอม อันนี้เพิ่งลงใหม่ หน้าบ้านนกอบเริ่มเบิ่ม นี่เสียดายตรงนี้มันมีความชื้นจาก น้ำที่ปล่อยมาจากเครื่องซักผ้าก็ หาต้นไม้มาลงไว้ เอออยากให้ดู ว่านนี้มีใครรู้จักบ้าง คุณยายทวดก็ให้มาจากที่บ้านสวน ก็บอกว่ามันเป็นเป็นว่านและใช้แกงได้ด้วยแต่พรไม่เคยแกง บอกว่าหัวมันแกงได้ มีใครรู้จักมั้งคะเขาเรียกว่าว่านม่วง ใครรู้จักช่วยแนะนำหน่อยว่ามันแข็งได้จริงหรือเปล่าเพราะว่า ย่าทวดแกหลงหลงลืมลืมเนาะอายุเก้าสิบกว่าจะร้อยปีแล้ว แกปลูกไว้ตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็เดินไม่ได้แล้ว อยู่แต่ในบ้าน เขาเห็นเราชอบต้นไม้ก็ ลองเอามาให้ปลูก เขาบอกว่ามันเป็นสมุนไพรเป็นยา แล้วก็ชอบจริงๆแหละกับต้นไม้เนี่ย ชอบอ่ะ เห็นต้นอะไรแปลกๆก็ อยากได้อยากเอามาปลูกไว้ที่บ้าน วันไหนเราไม่อยู่ก็ใครมาอยู่ก็สามารถเก็บกินได้ไม่ได้หวงถึงเราอยู่ก็ ก็ให้เนาะใครอยากได้อะไรก็เอาเถอะ แค่มีความสุขที่ได้ปลูก บอกน้องๆเขาทุกคนที่นี่บอกว่า ใครอยากเก็บพริกกะเพราข่าตะไคร้มาเอาได้เลย เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้าจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีตอนที่ รุ่นแรกนี้มันมันสุก คงอีกไม่นานน่ะ จะได้กินและอย่างน้อยก็สองลูก อย่างรุ่นที่สองก็สามลูก ที่ออกดอกใหม่อยู่ก็มี แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ